พี่หนุ่มยังตกใจ ราคานาฬิกาที่แบมแบม GOT seven ใส่เยือนโหนกระแส แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้ แบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือแบมแบม GOT seven ที่ล่าสุดโอกาสได้กลับบ้านเมืองไทย และวันนี้ วันที่ สิบสี่ เมษายน หกห้า ได้ร่วมพูดคุยสนุกสนุกเป็นแขกรับเชิญรายการโหนกระแส ดำเนินรายการโดย หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย โดยมีบางช่วงบางตอนที่พี่หนุ่มถามถึงนาฬิกาที่แบมแบมใส่มาวันนี้ แบมแบมวันนี้ใส่นาฬิกาอะไรมา แบมแบม หัวเราะ ผมอายมากเลยนะครับผมไม่คิดว่าคนจะให้ความสนใจมากขนาดนี้ เรือนนี้นะครับคุณผู้ชม จะเป็นนาฬิกาที่หลายหลายคนใฝ่หานะครับ ก็จะมีเป็นราศีเป็นจักรวาลในนั้น แบมแบม จักรวาลในข้อมือคุณครับ เอาจริงๆผมจะซื้อนาฬิกาเวลาที่มีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตผมครับ ที่เป็นเรื่องใหญ่ๆ ที่เกิดขึ้นยากอะไรแบบนี้ครับ เรือนนี้ก็ Half Time Show ครั้งแรก ผมก็เลยว่าน่าจะเป็นโมเมนต์หนึ่งในชีวิตผมเลยที่ผมจะจำไปตลอดชีวิต ผมก็เลยเลือกเรือนนี้ในฐานะ Half Time Show ครั้งแรกของ เคป๊อป นะครับ เรือนนี้ผมชอบคอนเซปต์แล้วผมรู้จักกับท่านประธานอยู่แล้วครับ เขาก็เลยลดให้ ผมบอกคุณแม่แต่แม่ไม่เชื่อ พอดีมีดีลกันนิดนึงครับ ว่าถ้าใส่ตอน Half Time จะลดให้ ตัวเรือนจริงๆ ถ้าไม่ได้ลดบอกราคาได้ไหม แบมแบม ได้ครับผมไม่แน่ใจราคาไทยเหมือนกัน แต่มันอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน ยู เอส ดอลลาร์ ยี่สิบแปด ล้าน แบมแบม ก็ประมาณนั้นครับ ผมไม่อยากให้คนมองว่าการซื้อนาฬิกามันเป็นเรื่องไร้สาระนะครับ จริงๆเราไม่ได้ซื้อนะครับ เราแค่เอาไว้กับตัวเราในช่วงเจเนอเรชันหนึ่ง เพื่อที่จะเอาไว้ให้กับคนในเจเนอเรชันต่อไป แต่เขาลดให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งราคานั้นน้องเขาคงไม่ไหว แบมแบม จริงๆก็ไม่อยากใช้เงินเยอะขนาดนั้น คุณแม่ไม่เชื่อแต่คุณแม่ก็บอกว่าเรือนนี้โอเคนะครับ ถ้าเกิดมันสำคัญกับลูกจริงๆ ก็ซื้ออะไรอย่างนี้ครับ